สวัสดีครับ เรามีเรื่องนะครับที่อยากบอกให้ทุกท่านนะครับ ได้รับทราบในเรื่องของการอ่านเบอร์ยาง ทุกท่านดูนะครับ เบอร์ยางอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเลขบ่งบอกถึงอะไร หนึ่งแปดห้า นะครับ ตัวเลขสามตัวแรกนะครับ ก็คือความกว้างของหน้ายางนะครับ ตรงนี้นะครับ มีหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ คือหนึ่งร้อยแปดสิบห้ามิลลิเมตร ถัดไปนะครับ ตัวเลข หกสิบห้า นะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์แก้มยางนะครับ เปอร์เซ็นต์แก้มยางตรงนี้นะครับ เป็นความสูงของแก้มยาง ต่อไปนะครับ R นะครับ เป็นตัวภาษาอังกฤษ R นะครับ ก็คือยางเรเดียลนะครับ ที่เป็นยางนะครับเสริมด้วยใยเหล็กนะครับ ผสมชั้นในชั้นผ้าใบนะครับยืดหยุ่นได้ดีนะครับ ทนแรงบีบกดสูงนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมาะกับยางรถนะครับ สมัยปัจจุบันของเรานะครับ ต่อไปนะครับ ตัวเลข สิบห้า นั่นก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ของล้อนะครับ ของล้อนะครับ มีหน่วยเป็นนิ้วนะครับ มีหน่วยเป็นนิ้วนะครับ หากทุกท่านนะครับ ต้องการเปลี่ยนยางนะครับ ให้สังเกตสติกเกอร์ยางใหม่นะครับ กับตัวเลขนะครับ ที่แก้มยางนะครับ ให้ตรงกันด้วยนะครับ หวังว่าข้อมูลดีๆอย่างนี้นะครับ จะส่งผ่านนะครับถึงทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ มีคำติชมก็ฝากไว้ตรงคอมเมนต์ข้างล่างได้ด้วยนะครับ ยางดาวร้อยเอ็ดขอบคุณมากครับ